ภารกิจในวันนี้นะเราจะต้องปฏิบัติการอย่าง เงียบเชียบที่สุด เราจะนั่งดูพฤติกรรม ของทหารพวกนี้กัน ไปเราไปลงฮอกัน โอ้หวัดดีน้องควายเอ็ด ยินดีที่ได้ร่วมทางด้วยนะ เราถึงอัฟกานิสถานแล้ว
Map has been updated.
เราจะบุกค่ายปฏิบัติการค่ายนี้ ไปกันเลย ในสุดเราก็เจอจุดซุ่มของเราแล้ว จะซุ่มอยู่ตรงนั้น เพื่อดูพฤติกรรมของ ทหารในแถบนี้ว่ามันจะทำอะไรกันบ้าง เข้าไปกันเลย ชวับ ระหว่างนั้นเราก็สูบบุหรี่รอไป อ่ะซิก้าอัด อัดซิก้าเลย ปึ๊บ โอเคหลังจากเราซุ่มดูพฤติกรรมมาตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับผม เราจะทำการจับไอ้ตัวนี้กลับบ้าน เอายิ่งปึก ปึก ปึกกลัวไม่หลับ ไอ้นั้นหนึ่งปึก ปึกหลับไปซะ ลงเลยสิ หลับ ภารกิจเสร็จสิ้น เราจะได้กลับบ้านกันสักที ในสุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จ ว่าไงเจ้าน้องนมจ๋า เงียบเออ กลับฐานกันดีกว่า
Enemy presence detected. The map has been updated. Side Ops list updated. Please select a landing zone. Heading to Mother Base.
กลับฐานครับ ในที่สุดเรากลับฐานมาสักที เหนื่อยเหลือเกิน
Nice work today, boss.
วันนี้ทำงานได้ดีมากบอส โอ้โห ใจมากที่มาต้อนรับ
Welcome back, boss. Another successful mission.
โอ้โห แต่ละคน แมงงแมงวันตอมไปหมด
Great to see you safe, boss.
ดีใจที่เห็นนายปลอดภัย ท่านผู้นำ
Snake,
สเน็ก
you stink.
แกโคตรเหม็นเลยว่ะ เจอน้ำสาดเนี่ยมึง อ้าว อืม ตูด โอ้โห เธอเรียกไปครับ อย่างนี้ต้องตาม โอ้ โง่ yeah sniper oh yeah นม yeah ไอ้พวกนี้มาดูทำไมเนี่ยเอะไม่ต้องดูก็ได้นะ เออเราอับกันสองคนได้ ก็เอ็ดทอดทอด แหลมมากเลยน้อง โอ้ yeah อืม
Shortly.
สะอาดสักทีครับ ขอบใจมากคุณเอ็ดที่พาผมมาอาบน้ำ